เซลล์ในร่างกายมีความสามารถพิเศษในการทำความรู้จักกับสิ่งใหม่ๆที่เข้าไปในร่างกายเรา เขาจะ work ได้ดีมากเลย เวลาเขาได้องค์ความรู้อะไรใหม่ๆไป เขาจะลอกเลียนแบบ การลอกเลียนแบบเนี่ยเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกัน แล้วเขาก็จะหยุด คืออิ่มค่ะ เต็มค่ะ แล้วมันก็เขาก็จะไม่ทำงาน แต่ก็จะเฉยๆ มันคล้ายๆกับเวลาเราเบื่ออะไรอ่ะ มันเป็นปกตินะคะ เพราะเซลล์ในร่างกายก็คือประกอบมาเป็นเรานี่แหละ ถ้าเกิดเรายังทำอยู่ในวิถีการคิดแบบเดิมๆ เราไม่ keep up ด้วย มันก็เกิดกับคำว่าเบื่อหน่ายค่ะ ถ้าเกิดเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ
เราก็จะเบื่อกับกิเลสโทสะโมหะที่ไม่แน่นอน เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
แต่มันจะทำให้ชีวิตเราไม่มีความกระตือรือร้น เพราะพอเราเห็นว่า เออ มันไม่มีอะไรแน่นอน แล้วทำไปเพื่ออะไร คนที่เสียเปรียบที่สุด ถ้าคิดแบบนี้ มันคือตัวเราเองนะ